เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์แจ้งเหตุผลนำเข้าวัคซีนสู้โควิด
ในมรสุมข่าวร้ายสายๆวันนี้มีข่าวดีมาค่ะ
ครับ อา ครับ
ว่าวัคซีนซิโนฟาร์มจะมาแล้วเป็นวัคซีนตัวเลือก
อืม เออ โอ
อู้หลายคนดีใจใหญ่เลยว่ามาอย่างไรใครเป็นคนจัดหามานะคะในรายละเอียดยังคงต้องติดตามกันอยู่แต่เบื้องต้นสรุปว่ามาจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ค่ะจะเป็นหน่วยงานที่หาวัคซีนตัวเลือกตัวนี้แหละมาให้กับประชาชนชาวไทยในภาวะฉุกเฉินนะคะศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์ท่านเป็นเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ท่านชี้แจงเลยนะคะว่าราชวิทยาลัยนั้นจะมีการบริหารจัดการทางการแพทย์และสาธารณสุขอยู่แล้วโดยเฉพาะในสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดแบบนี้ตามข่าวที่ออกไปนั้นเป็นเรื่องจริงค่ะ
้ครับ อา อ๋อครับ อา ครับ อื ม
สองสามวันนี้เดี๋ยวจะค่อยๆทำความเข้าใจกับประชาชนว่าเราจะทำอะไรยังไงแต่ล้วนเป็นข่าวดีทั้งหมดค่ะข้อแรกเลยราชวิทยาลัยอยากจะบอกว่าวัคซีนที่จัดหามานั้นเป็นวัคซีนตัวเลือกก็เมื่อหาตัวเลือกมาหมายความว่าเมื่อประเทศไทยมีการผลิตวัคซีนได้อย่างเพียงพอราชวิทยาลัยก็จะค่อยๆลดปริมาณวัคซีนตัวเลือกนี้ลงค่ะแต่ทางราชวิทยาลัยนั้นก็ยังหาเวชภัณฑ์ยาอื่นๆที่สามารถผลิตในประเทศมาช่วยทางกระทรวงสาธารณสุขเขาอีกทีหนึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อสุขภาพของประชาชนเป็นสำคัญ
ครับ อ๋อครับ อืม อ๋อครับ
และอีกข้อหนึ่งนะคะที่ราชวิทยาลัยลงมาดูแลก็เพราะว่าการที่จะมีการทำอนุญาตเรื่องของผลิตภัณฑ์และเครื่องมือทางการแพทย์ต่างๆราชวิทยาลัยเองก็เป็นผู้ที่ดูแลและดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องในเรื่องการผลิตและการนำเข้าอยู่แล้วก็เป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วค่ะ
อา อ๋อครับ
ประกาศที่ได้ประกาศไปนี้ก็เป็นประกาศตามภารกิจของราชวิทยาลัยตั้งแต่การจัดตั้งนู่นสมัยพรบจัดตั้งราชวิทยาลัยอันเป็นภารกิจปกติหลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะคะแต่เป็นภารกิจเบื้องต้นของเขาเลยและในส่วนประกาศนี้ก็เป็นไปตามความเห็นของสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เพื่อเป็นเครื่องมือสนับสนุนรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขให้เป็นหน่วยงานหลักของประเทศในการใช้ศักยภาพของราชวิทยาลัยในเรื่องของวิชาการการวิจัยและการประสานงานกับต่างประเทศ
อ๋อครับ อืม อื
และสุดท้าย
มครับ
ราชวิทยาลัยและกระทรวงสาธารณสุขก็จะทำงานประสานกันในเรื่องต่างๆทำมาก่อนหน้านี้แล้วและก็จะทำต่อไปเพื่อสุขภาพและการสาธารณสุขที่ดีของประเทศไทย
อ๋อ อ๋อ
โอ้ยฟังฟังดูนี่นะคะก็เหมือนจะเป็นเรื่องที่
ครับ เออ มีความหวังนะ
ใช่เป็นเรื่องที่เรารอคอยค่ะเพราะว่าวัคซีนตอนนี้อย่างที่ทราบกันก็ไม่พอแต่ที่หลายคนพูดถึงเยอะเลยนะคะคุณผู้ชมคุณสุวิทย์ยี่ห้อที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นำเข้ามานั้นคือซิโนฟาร์มซิโนฟาร์มนี่บางคนอาจจะไม่ทราบว่าเป็นยังไงมายังไงคุณสุวิทย์พอจะทราบใช่ไหมคะ
อืม คือ เออ อืม ครับเออเป็นไงครับ? เออ ๆอะขอความรู้หน่อยครับ
อืมคือซิโนฟาร์มเนี่ยเป็นของรัฐบาลจีนเลยนะคะเขาผลิตแล้วแล้วก็ได้รับการรับรองจาก
อา
ดับเบิลยู เอชโอ แล้วด้วย
อ้อ ๆ
ซึ่งตรงนี้ซีโนแวคยังไม่ได้รับการรับรองจาก
โอ
ดับเบิลยู เอช โอ ค่ะ
้
ซิโนฟาร์มได้รับการรับรองในภาวะฉุกเฉิน
ครับ
ดับเบิลยู เอช โอ ให้ใช้และในหลายประเทศก็รับรองด้วยนะคะและผลิตโดยบริษัทที่เป็นบริษัทผลิตวัคซีนในอู่ฮั่นที่สู้กับวัคซีนอู่ฮั่นรุ่นแรกๆน่ะตัวนี้เลยถ้าตัว้นี้ไม่ดีจริงไม่เจ๋งจริงนี่เอาวัคซีนอู่ฮั่น
อ่า เออ โอ ครับ เออ
ไปปราบนี่ไม่ไม่สำเร็จนะตอนนั้นก็สำเร็จมาแล้ว
เออ ครับ
คราวนี้ก็เป็นความหวังแล้วล่ะแต่คำว่าวัคซีนตัวเลือกหรือทางเลือกอาจจะต้องเสียตังค์หรือเปล่า
อืมครับ
และจะฉีดให้ใครบ้างเดี๋ยวทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จะมีการแถลงในวันพรุ่งนี้ตอนบ่ายอีกทีนึงค่ะ
อ่า เอ อครับเพราะฉะนั้นต้องจับตาดูด้วยนะครับการแถลงข่าวนั้นก็จะมีหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
ไปร่วมชี้แจงด้วยนะครับอันนี้ว่าถือเป็นเรื่องใหม่นะครับสำหรับวัคซีนที่จะมาปราบโควิด ผมขออนุญาตเติมความรู้จากคุณนิรชารายงานไปเมื่อสักครู่ผมว่ามันเป็นข่าวสำคัญนี่นะ
อืม
คือซีโนฟาร์มนะครับนี่นะเป็นวัคซีนประเภทว่าเชื้อตายครับ
ค่ะ
ที่ทางประเทศจีนเขา คิดค้นขึ้นมานะครับก็เป็นเชื้อตายตั้งแต่โลกเขากำหนดมาแล้วล่ะครับที่มีการผลิตขึ้นมานี่นะแล้วก็มีการทดลองกับมนุษย์ไปแล้วนะครับ หกแสน กว่าราย
อุ้ย
แล้วปัจจุบันนี้หลายประเทศทั่วโลกประมาณสักสี่สิบประเทศนะครับก็คือว่าใช้หมดแม้กระทั่งตะวันออกนี่นะประเทศทางยุโรปก็ใช้อยู่ครับ
อืม
ถามว่ามันมีความสำคัญอย่างไรเหมาะสำหรับคนอายุเท่าไหร่ครับอายุสิบแปดปีเป็นต้นไปแล้วก็ฉีดกันสองโดสครับห่างกันประมาณสัก สามถึงสี่ สัปดาห์
อืม
อันนี้นะครับเป็นความสำคัญของซิโนฟาร์มที่ว่าเป็นเรื่องใหม่ซึ่งประเทศจีนเนี่ยเขาใช้มากที่สุดก็คือว่าซิโนฟาร์มนี่นะแต่เรื่องของซิโนแวคซิโนแวคนะครับวันนี้อาจจะมีปัญหาอยู่นิดนึงเพราะว่าข่าวล่าสุดออกมานะครับองค์การอนามัยโลก กำหนดนะครับออกมาบอกว่าให้ซิโนแวคนั้นได้มีการส่งเอกสารยืนยันรับรองตอนนี้ ดับเบิลยู เอช โอ ยังไม่รับรองว่าอย่างนั้นนะครับก็จะใช้
ก็ถึงตอนนี้ก็ยัง
อย่างอย่างเขาไปอย่างนั้นนี่นะอ้าว
ค่ะ ขอเอกสารเพิ่ม
ครับอันนี้เป็นเป็นความรู้เชิงข่าวสารนะครับก็มาเล่าสู่ต่อท่านผู้ฟังนี่นะ
ค่ะ
สำหรับคนที่ฉีดไปแล้วหรือรอฉีดยังไงก็รอฟังทางราชภาครัฐแถลงอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คุยขโมงบ่ายสามโมงคุยขโมงบ่ายสามโมง